สวัสดีวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ วันตรุษจีน ปี 2567 วันนี้มา ทำบันทึกความทรงจำแล้วก็มาดูความคืบหน้าของมังคุดกันบ้างนะครับ มังคุดปีนี้ ออกผลผลิต ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยผ่านการจัดการเรื่องของใบ มาตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับ สะสมอาหารมาเรื่อย แล้วก็ผ่านการกักโศก ขึ้นน้ำนะครับ ตามที่ได้คุยกันในคลิปมังคุดก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้มาดูความ คืบหน้าของมังคุดก็ ออกผลผลิตค่อนข้างน่าพอใจ นะฮะแล้วก็ ดูแลรักษาเรื่องของเพลี้ยไฟอะไรค่อนข้างดีนะครับ หูเขียวสวยเลย นะฮะ ที่ บานแล้วก็เริ่มมี นะครับ เป็นลูกแล้วก็เริ่มมีปีนี้หลายรุ่นมากหลายรุ่นมากเลย นะฮะ ต้นนี้ พอหลังจากที่ดอกเราพอต้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ จัดการโดยการใส่ปุ๋ยทางดิน เพื่อ สะสมแคลเซียมไปในตัวด้วย โดยการใส่ 1500 นะครับ ทางดินไปก่อนเลย เพิ่มแคลเซียมไนเตรตเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นฐานแคลเซียมในการ ที่จะดูแลเรื่องของดอกผลต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เราต้องการที่จะให้เขาหยุดการออกดอกไม่ให้มีมากเกินไปนะครับ เพราะว่า ถ้าดอกออกมากเกินเนี่ยเดี๋ยวก็จะ หนึ่งก็คือจะสลัดลูกเยอะด้วยแหละ แล้วก็ถ้าสลัดไม่หมดลูกเขาก็จะเล็กนะครับ นั้นก็ เมื่อเห็นว่าออกมาค่อนข้าง พอดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ ทำการใส่ปุ๋ยในกลุ่มที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ เพื่อให้เขา หยุดการออกดอกเนื่องจากว่า CN ratio มันเปลี่ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็ นะครับก็จะเริ่มได้ กลายเป็น ตาใบออกมาแทนละ นะฮะ นี่ตอนนี้ก็ใบก็เริ่มปริละ ใบชุดนี้ที่ออกมาพร้อมดอกเนี่ยเขาก็จะไป แก่เอาเต็มที่ นะครับ ก็จะเลี้ยงลูกรุ่นนี้แหละ แล้วก็จะแก่เอาเต็มที่ก็ ในอีก 4 เดือนนะครับ ก็คือ เดือนนี้เดือนกุมภาเนาะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็แก่เต็มที่สิงหาอาจจะได้ออกใบชุดใหม่ก็พอดีเลยในการทำ รอบใบชุดใหม่พอดีนะครับ ถือว่าเมื่อดอกพอต้นแล้วเราก็ต้องดึงใบออกมากัน นะครับ เพื่อหยุดตาดอก ให้ดอกเขาพอละ แล้วก็พัฒนาดอกที่มีอยู่ในต้น ให้เป็นผลที่สมบูรณ์ต่อไป นะครับ ปีนี้ค่อนข้างจัดการได้ดีนะครับ สำหรับมังคุด ต่อไปก็คือต้องพ่นยาฆ่ากำจัดเพลี้ยไฟนะครับ อย่าให้ มีเพลี้ยไฟเข้าทำลายตอนนี้เราพ่นอยู่ทุก10วันนะครับ ก็พูดง่ายๆครับผมจะพ่นจน ลูกเขาเข้าขนาดเนี้ยครับ นะโดยให้ ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยตัวกลีบดอกด้านข้างล่างเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก่อน นะครับที่ ก้นของลูกเนี่ยยังลูกนี้ยัง เป็นสีน้ำตาลอ่อนอยู่อย่างเงี้ยควรจะพ่นสักอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสวนผมนะ ผมจะพ่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเขายังไม่สีออกเข้มเนี่ย ผิวก็ยังอ่อนอยู่นะครับ เพลี้ยไฟอาจจะเข้าทำลายได้ นะ แต่ถ้าเกิดเขาผิว สีเข้มแล้วผิวก็จะเริ่มแข็ง พอเริ่มแข็งเนี่ยเพลี้ยไฟก็จะไม่ค่อยเข้าทำลายละนะครับ ก็จะหยุดได้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำ บำรุงให้ลูกเขาใหญ่อย่างเดียวเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการบริหารจัดการของเรานะครับในปีนี้นะครับ นะ ส่วนที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ก็มีอยู่บ้างจริงๆเนี่ย แล้วก็ ชอบจะถีบลูกกลางออกซะด้วยเหลือลูกริม เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีบ้างนะครับที่เป็นไฟเลี้ยว ก็ไม่ได้จัดการอะไรครับเพราะมันมีไม่เยอะ นะทั้งต้นอาจจะมีอยู่บ้างนิดหน่อยมีไม่เยอะก็ ไม่ได้ไปบริหารจัดการอะไรนะครับนะเจอกระเด็ดออกทิ้งบ้าง ดูภาพรวมส่วนใหญ่เอา สังเกตที่เขาจะเป็นไฟเลี้ยวเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราเครียดมากเขาเครียดมากเราไปกักน้ำสร้างความเครียดให้เขามากเกินเนี่ยนะครับ นะเวลาออกมามันก็จะเป็นไฟเลี้ยว นะแต่ถ้ามันมีไม่มากเกินก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับนะ ก็ปล่อยไปบ้าง นะครับก็อันนี้แลกเปลี่ยนกัน ส่วนปุ๋ยเคมีด้านอื่นๆนะครับ ก็จะรอให้ ดอกเขาบานให้หมดก่อน บานขึ้นลูกให้หมดก่อนแล้วเขาก็จะเริ่มมีการสลัดลูกส่วนเกินที่ต้นเขาเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยให้หลุดร่วงลงมานะครับ หลังจากที่เขาสลัดหลุดร่วงลงมาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่จะหยุดสลัดลูกแล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มให้ปุ๋ย ทางดินนะครับก็อาจจะเริ่มให้จากสูตร16เสมอ นะฮะจนกระทั่งเขาลูก เท่ากับมะนาวอ่ะนะผมก็จะเริ่มขยับเป็น15 5 20เป็นต้นนะครับ15 5 25อย่างนี้ นะฮะบวกด้วย15 0 0เพื่อเติมแคลเซียมเข้าไปด้วยนะครับก็คงจะจัดการเรื่องปุ๋ยกันแบบนั้น นะส่วนตอนนี้ทางดินก็หลังจากใส่15 0 0ไปก็คงจะมีการ สลับปุ๋ยอินทรีย์ นะหรือเติมแคลเซียมตัวอื่นหรือเติมแมกนีเซียมซัลเฟตอะไรพวกนี้นะครับ ให้เขาทางดินเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อย นะระหว่างที่ รอให้เขาขึ้นลูกใหญ่แล้วค่อยเติมปุ๋ยสูตรตามที่บอกมาเมื่อกี้ไปอีกนะครับ เพื่อเร่งขยายลูก ของผมให้น้ำ3 วันครั้งนะครับ 3 วันครั้ง ตอนนี้ เปลี่ยนมาใช้หัวขนาด 400 ลิตร นะครับ ต่อชั่วโมง อย่างแปลงนี้ผมก็จะให้ตอนนี้ให้อยู่ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ หัวเดียว นะครับ 3 วันครั้ง 3 วัน 1 ชั่วโมงนะ 3 วันก็จะได้น้ำอยู่ประมาณสัก400-450 ลิตรนะครับ 1 หัว บางแปลงมี 2 หัวก็จะให้ 40 นาที ทุก 3 วันครับ ตอนนี้ให้น้ำอยู่แบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็ อัปเดตให้ดูความก้าวหน้าของมังคุดในปีนี้ นะครับ ก็ค่อนข้างน่าพอใจ สำหรับสวนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าหลังจากลูกสลัดไปแล้วนะครับ ขึ้นลูก มาสวยงามกันอย่างไร มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ